ถ้าสิบแปดเมื่อไหร่ปั๊บญาติจะพูดปัญหาเรื่องเงินขึ้นมา
แม่นมาก หลวงพ่อเสือเตือนน้องอิงไว้เมื่อ ยี่สิบสี่ เมษายน หกหก เตือนว่าอย่างไร เดี๋ยวลุงเล่าให้ฟัง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุย เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเป็นกำลังใจให้ลูกสาว ใกล้แสนซับแล้วนะครับ ขอแสนซับในสิ้นปี เดี๋ยวจะไปหาลูกสาว โอมอุ๋งอิงเพียง หลวงพ่อเสือแม่นจริงๆเลยนะครับ พูดไว้เมื่อหนึ่งปีเศษๆที่แล้ว ตอนน้องอิงไปงานแล้วก็พ่อโจพาไปหาหลวงพ่อเสือที่โคราชเนาะวัดป่าแสงธรรม <coughs> ที่โคราชปักแถวๆปักช่องมั้งปักปักธงชัยปักช่องอะไรประมาณนี้นะก็หลวงพ่อเสือก็เตือนหลายเรื่องให้ข้อคิดหลายเรื่อง อย่างเช่นเรื่องอ่าการให้ฟังพ่อโจอย่าไปเชื่อคำยุแยว่าอย่าไปฟังคนโน้นชวนไปอยู่ที่โน่นให้เยอะกว่าให้มากกว่า หลวงพ่อเสือบอกว่าอย่าไปเชื่ออยู่ที่นี่แหละ จะดีแล้วถ้าไปที่อื่นนะแสงมันจะดับไวอยู่ที่อื่นแสงมันจะดับไวไม่เหมือนกับอยู่ที่นี่ ที่นี่จะมีเวทีมีแสงให้เห็นอยู่ตลอดเวลา อันนี้เตือนเรื่องแรกนะครับ เตือนเรื่องที่สองคือเรื่องเขาเรียกอะไรล่ะความหนักแน่น ในการใช้ชีวิต เรื่องเงินเรื่องทองที่ใช้จ่ายอยู่อะให้ประหยัดให้ระมัดระวังในการใช้ ท่านพูดไว้เมื่อปี หกหก เมษาหกหก แต่มีเรื่องหนึ่งที่ตรงมาก ตรงแบบเป๊ะๆเลย เป๊ะๆเลย หลวงพ่อเสือนี่พูดไว้หลายครั้งหลายเรื่องเกี่ยวกับน้องนะครับ แต่เนี่ยครั้งเนี้ยเมื่อที่ยี่สิบสี่นี่ตรงเป๊ะๆพ่อโจนับถือหลวงพ่อเสือมานานนะครับ นาน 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 <coughs> นานหลายปีแล้ว แต่ไม่ได้เอาไปที่บ้าน ไม่ได้เอาไปที่ ไม่ได้พาทีมงานมาที่วัดอะไรเงี้ย แต่น้องอิง เริ่มตั้งแต่น้องอิงมานี่พ่อโจนิมนต์ท่านไปที่บ้านด้วย แล้วก็แวะเวียนมาหาที่วัดด้วยนะครับ ท่านรู้เหตุการณ์อะไรบางอย่างล่วงหน้า อันนี้พ่อโจพูดไว้ แต่ข้อเท็จจริงปรากฏก็เป็นแบบนั้น ทุกๆครั้งที่ <coughs> มีเหตุการณ์หลวงพ่อเสือก็จะไปให้คติธรรม ทั้งบอสโจทั้งน้องอิงว่าเป็นแบบไหนอย่างไรนะ เป็นพระสายปฏิบัติองค์หนึ่งของของโคราชเลยทำไมถึงบอกว่าแม่นมาก เหตุที่บอกว่าแม่นมาก เพราะว่าหลวงพ่อเสือพูดถึงน้องอิงประเด็นเรื่อง ปัญหาที่จะเกิดขึ้นในตอนอายุ สิบแปด ปี นะเดี๋ยวมีคลิปให้ดูด้วย ท่านบอกว่า เมื่ออายุ สิบแปด ปีไปแล้วเนี่ย จะมีญาติ ญาติจริงๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าญาติข้างไหนล่ะ ญาติสนิทเลยจะทำปัญหาเรื่องเงินจะนะจะเอาปัญหาเรื่องเงินมา เนื่องจากว่า มีการยุแยงแต่ แต่แข่งรั่วเรื่องเงินนะ คือมีรายได้เยอะแล้วอยากได้เงินว่างั้นเหอะอันนี้คือท่านพูดเองนะไม่ใช่คำพูดของลุงนะครับ ผลปรากฏว่าจากคำพูดของท่านวันนั้นวันนี้นะมีญาติจริงๆที่เจอปัญหาแบบประเด็นแบบนี้นะส่วนเป็นใครก็ไปหาข้อมูลเอาลุงคงไม่พูดเพราะว่า มันเป็นอะไรที่ไม่ดีนะแต่รู้แต่ว่าหลวงพ่อเสือทายแม่นมากณเวลานี้คนใกล้ชิดจริงๆเลยมีประเด็นแบบนี้นะ ก็ส่งกำลังใจไปให้น้องอิง แม่หน่อยพ่อเอก และคนใกล้ชิดกูหมอนอิง ช่าง แอล จี นะ ให้กำลังใจที่จะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ได้ แล้วก็ณเวลานี้ก็ ทุกอย่างเดี๋ยวมันจะแก้ไขไปเองเพราะว่า น้องอิงเนี่ย มี สิ่งที่มองไม่เห็นดูแลคุ้มครองอยู่ สิ่งที่มันไม่ดีกับ ตัวน้องเนี่ย ไม่ดีนะมันจะค่อยๆหายไปตามกาลเวลาบอสโจก็เคยพูดว่าสิ่งไม่ดี อยู่กับน้องมันจะอยู่ไม่ได้นานมันจะหายไปเรื่อยๆนะ จะเหลือแต่สิ่งดีๆ กับน้อง จะเหลือแต่สิ่งดีๆกับน้องนะสิ่งไม่ดีมันจะหายไปเลย เหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ก็แสดงให้เห็นอยู่แล้วว่าน้องอิงเนี่ยมีสิ่ง ที่มองไม่เห็นหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หลายๆคนพูดไว้นะ ดูแลปกป้องให้รอดพ้นแผ้วพานเหตุการณ์ที่ เข้ามาเสมอนะ ก่อนหน้านะสองสามวันก็เจอดราม่าเรื่องเพลงนะ เอิ้นอ้ายเนี่ยเด้อก็โอ้โห ประมาณหนึ่งเลยแต่ก็ไม่เกี่ยวกับน้องไม่เกี่ยวเลยเกี่ยวกับคนวิจารณ์นู่น น้องก็ทำหน้าที่ของน้องแล้วทำหน้าที่แบบมืออาชีพให้ดีที่สุด ลุงถึงได้บอกว่า คนดีมีคุณธรรม มีความอบอ้อมอารีนี่ สิ่งดีๆก็ตามเข้ามาเรื่อยๆสิ่งไม่ดีก็จะออกไปเรื่อยๆนะ เพราะว่า สิ่งไม่ดีจะอยู่ได้ไม่ทนใกล้น้อง อยู่ได้ไม่ทนไม่เลือกว่าใคร ไม่เลือกว่าใครก็เหมือนหมดบุญนะอยู่กับคนมีบุญ ถ้าบุญไม่เสมอกันก็อยู่ไม่ได้อย่างพ่อโจก็น้องอิงนี่โอ้โหบุญ บุญนำกันดีแท้นะเฮงปังดังไปหน้าเพลงสายเลือดนักสู้เป็นไงแค่เอามืออีหลามาแตะ แตะมือพ่อโจก็โอ้โหเป็นอะไรที่ สื่ออารมณ์ความรู้สึกนะติดห้ามาแรงอยู่ทุกประเทศไทยก็ไม่ธรรมดานะ <laughs> ติดห้ามาแรงเพราะว่า สองคนเนี่ยเขาหนุนนำกันแล้วพ่อโจเป็นคนคิดเองด้วยนะว่าให้ประสานมือร่วมใจ เอามือหมานมือเฮงของลูกสาวมาประทบแล้วก็ เขียนของคอนเทนต์ที่มือว่า มือน้อยๆเนี่ยจะประเขาเรียก ปกป้องประคองไม่ใช่ปกป้องคอยประคอง คอยฉุดรั้งดึงพ่อให้รุ่งเรืองไปข้างหน้าโอ้สุดยอดสุดยอดนะเป็นคำพูดที่กินใจ พอสมควรเลย นี่แหละครับพ่อลูกคู่บุญ พ่อลูกคู่บุญเจอปัญหาอุปสรรคมาพอๆกัน แล้วไม่เคยกลัวปัญหาอุปสรรคก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะ พอลูกพ่ออยากได้กำลังใจจากลูกก็ มาแย่มาหยอกล้อ ก็ได้กำลังใจกลับไปแล้วก็ได้พลังในการต่อสู้กลับไปลูกหมดกำลังใจก็มาแย่มาหยอกล้อกับพ่อ ก็ได้กำลังใจในการต่อสู้กลับไปเช่นกันนะ เรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องจริงแต่มันต้องผ่านไปให้ได้ ไม่มีใครผิดใครถูกนะ เราไม่รู้เหตุผลลึกๆของแต่ละคนเป็นอย่างไรรู้แต่ว่า คน ที่ อยู่กับน้องไม่ได้นานและไม่ดี หรือดี ไม่เท่ากับเขาเรียกบุญบารมีไม่ถึงกัน ก็อยู่กันไม่ได้นาน แต่ถ้าบุญบารมีถึงกันก็อยู่กันได้นานนะน้องอิงผ่านไปได้อยู่แล้วส่งกำลังใจไปให้ทุกๆคนนะครับ ให้มีความสุขให้ต่อสู้ให้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีด้วยหัวใจของลุงคนหนึ่ง มาจังหวัดกาญแวะเวียนร้านบ้านทุ่งคาเฟ่นะครับอยู่ที่ จังหวัดกาญพิมพ์ใน Google บ้านทุ่งคาเฟ่ก็จะขึ้น แผนที่มาแล้วก็บอกว่าเป็น เอฟ ซี น้องอิงมีส่วนลดให้มากินข้าวกินกาแฟพูดคุยกับลุงลุงจะอยู่เสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์จะอยู่นะครับแล้วไปเจอกันที่ร้านคลิปนี้แค่นี้ไปแล้วบ๊ายบาย